ส่องชัดๆเก๋ไก๋ ณัฐธิชา อวดลุคล่าสุดแฟนๆแห่ทักใบหน้าคล้ายกับดาราดังค่ะ ได้เป็นนางเอกแล้วค่ะสำหรับยูทูบเบอร์สาวอย่างเก๋ไก๋ ณัฐธิชา หรือที่รู้จักกันในชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์ เพราะว่าเมื่อวานก่อนเพิ่งจะไปร่วมพิธีบวงสรวงในละครมา นั่นก็คือเรื่องก็รักมันปักใจ โดยเก๋ไก๋ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งอย่างกองทัพพีคเคมีดีเกินงามค่ะ แล้วล่าสุดเก๋ไก๋ได้ออกมาเผยลุคที่ตัวเองไปร่วมงานบวงสรวงละครมาบอกได้เลยว่า สวยน่ารักดูเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ ถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก ออร่านางเอกจับสุดๆไปเลย ดูสวยแปลกตาค่ะ แถมภาพเซตนี้แฟนยังแห่ทักอีกว่าเก๋ไก๋นั้นมีใบหน้าคล้ายกับดาราตัวแม่ ซึ่งดาราตัวแม่ที่ว่านั่นก็คือสาวเบ้นปุญญพรนั่นเองค่ะ